พี่น้องทีมงานสายจ๊วดสายจ๊วดนี่ <laughs> ใจรักดนตรีเนาะ จวดจัดพี่น้องจวดจัด สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับผมผมโซดอนหันเดอะซีรี่ย์พี่น้องไอเลี้ยงพี่น้องไอเลี้ยง
สวัสดีครับ
<laughs> มื้อนี้สิพาไปปลูกมันพี่น้องปลูกมันฝรั่ง มื้อนี้เข้าไปใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วพี่น้องอีกแปลงหนึ่ง ซุ่มแม่บ้านกระทาอยู่พุ่นแล้วครับผมอยู่ให้ไปครับผมไปเบิ่งน้ำกัน ว่าจะเป็นจังใดว่าสิปลูกจังใดพี่น้องไปไป นี่พี่น้องมาหอดแล้วหอดแล้วพี่ไม้
ครับผม กินมาม่าเด้อ
กันมาหอดมาท่านเขาเจ้าต้มมามาพอดีพี่น้องสัตว์มามาก่อนนะที่ลง นี่แหละครับผมแปลงนี้ละแปลงสีดำนั่นครับผม
ยาย เมียตัวแก่เอาไปเผาทิ้งแล้ว
คุณ แม่บ้านป้าดได้เครื่องนึงเลยแม่เอา
ก็มันเขาสักนะจิ๊กจิ๊กจิ๊ก
เครื่องให้ดู
จิ๊กสักตั้งแบบมึงด้วย
บ่ฮอดเที่ยงหรอก
มันท่านเขา
บ่ฮอดเที่ยงหรอก
เศร้าเศร้ามันสิบกุมมือลิ้น ไปพี่น้องเดี๋ยวกินมามากันเดี๋ยว
เอาไปเผาแล้วซื้อผ้าห่มมา
สิพาลงไปลุยครับผมเดี๋ยวสิพาลงไปจัดการ
ผ้าห่มมาไปเผา
ไม่โฟมที่ว่าเราเปียกออก
มัน ไปครับผม มาพี่น้องมาเริ่มปฏิบัติการ
เฝ้าจอเลยนะ
เดี๋ยวนี้มันพี่น้องมันที่เขาตัดมาไว้มือนั่นแหละ ข้างใดวะ
เอาทางไหน
เอาที่คนสับถนัดนะ
ทางนี้บ่
มันต้องเจ้าถนัดเด้
เออ
เอาว่า
นั่นเจ้าขึ้นมาน้ำมือ กลางออกกัน
<laughs> มึงกันนั่นปอนเนาะ
เดี๋ยว เอามือใหม่พี่น้องมือใหม่ ยาวขึ้นมา
อย่าไปให้มันถมดิลงไปอีกแล้วนะลงไปแล้วนะ
ไอ้ไม่ต้องกลางมา บ่ลง
ลงนี่
ไอ้งุ่มมันง้างออกเสียบ นั่น นั่นโอ้ย
โอ้ยหลงเสาเอา
ไปได้แล้ว เงี้ย น้องนี่สัดๆเลยเฮา กลาง โยน โยน สบายพี่น้องงานสบายมื้อนี้ อุ้ย <laughs> มันจ้าว่าท่านเขาย้อนถ่ายคลิปนี่เดี๋ยวนี้ โอ้ยเจ๋วพี่น้องเจ๋ว เขาต้องไปใจเย็นเขามันกุมมือ มันปวดแขนย้อนบ่เดิน
บ่เหลียว
เจ้ เตะมันลง ดีวะพี่น้อง ง่ายง่ายง่ายครับผมง่ายง่ายง่าย นี่พี่น้องมันเฮาไข่มากนำเลย เดี๋ยว อันนี้ก็วันละแสนนี่พี่น้องนี่วันละแสน ผู้หญิงก็7-8 หมื่น เขาคนประจำเขาก็ได้70,000พี่น้อง แต่หมู่คนมากก็ได้80,000ผู้หญิง ผู้ชายเราก็วันละแสนพี่น้องแสน
แต่เฮ็ดบ่ทันเขาดอกผู้หญิง
ผู้หญิง
ก็เฮ็ดเร็วกว่า
เฮ็ดเร็วกว่าอีกพี่น้องแต่ว่าได้ค่าแรงถือกว่า มันเอาอีหยังคิดผู้นี่ ไปครับผมยาวๆยาวๆ คุณพี่น้องไอ้ไม้กำลังตบดินพี่น้อง เอารถตีดินพี่น้องตีดินซุ่มปลูกแล้วเห็นบ่ ตีดินถมพร้อมเลยครับผม นี่ แต่เขาถ่ายรถไปเลยพี่น้อง <laughs> ไม่ได้เจอใบแดงอีก เดี๋ยว อีกหน่อยอีกหน่อยเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทีมงานคุณภาพพี่น้องทีมงานคุณภาพซุ่มแม่บ้านไปเบิ่งน้ำกัน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งจังหน่อยไปพี่น้องไปแปลงที่สองจังไปเบิ่งซุ่มแม่บ้านได้พี่น้องเดี๋ยวผมก็จะส่งไปเฮ็ด ปูผายางถาซุ่มแม่บ้านพี่น้อง อู้ ใกล้สิแล้วแล้วครับผม แล้วสิไปเฮ็ดเตรียมทาข้าเจ้ากันพี่น้องไปครับผม เร็วคักเร็วคักซุ่มแม่บ้านให้เร็วคักถ้าได้เที่ยงอยู่แล้วเร็ว ที่3-4ไรมันนี่พี่น้องนี่ แค่สิแล้วเหรอ ไปครับผม นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งแม่บ้าน ทักทายแน่ทักทายแน่
จ้า
สายจวดที่พี่น้องนี่ พูดนะ อันนี้มวยฝีมือพี่น้องก็คือพวกผมเฮ็ดนี่ เร็วคัก มันจะบ่ฮอดคำนี่ใจเย็นเด้อ ที่มันยิ่งให้เจ้าคลองพี่น้องคลองคัก เจ้าว่าพี่น้อง แปลงนี้ก็แล้วดอกพี่น้องแล้วก็เลิกดอกนี้มึงส่ง <laughs> คิดว่านะ พี่น้องเขาปลูกผักยางเรียบร้อยแล้วครับผม สุดหูสุดตา คุณครับผมเมื่ออาชีพเมื่ออาชีพ <laughs> ไปครับผมไปปลูกซอยแม่บ้านกัน
เรียกกันซะ
ธรรมดาธรรมดา ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องใกล้สิแล้วแล้ว
มันอยากลงเหยียบลงไป
แค่นี้แหละพี่น้องแค่นี้เดินกลับไปกลับมาก็แล้วแล้วพี่น้อง เอาผมไปรอรับตังค์ครับผม เรียบร้อยแล้วพี่น้องไปแล้วครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ตอนนี้เวลา 4:30พี่น้องแล้วก่อนกำหนดไปครับผมกลับบ้านกลับบ้านคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ก็สวัสดีครับ มวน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 